โอเคบุญยิสาดู ชื่อบุญยิสา นั่นไงมาบอกแล้วไง ใช้ได้ง่ายๆนี่แหละที่บอกว่าสันทิติโก เชิญครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ้าวเชิญครับ
ค่ะ น้ำตามันไหลทั้งวันเลยค่ะคุณลุง
โอ้ยขยี้เลยทั้งนั้น นะพารดีนะฮะขยี้ตาเลย นะมืออุ้งมือขยี้ตาสองข้างเลย
ค่ะ
ฟังเสียงให้ดี สูดหายใจเข้าไปปื๊ดเลยเอาตาสว่างโร่เลย
ต้องใส่ small talk เปล่าคะลุง
พูดใหม่ครับ
ใส่ small talk ไหมคะ
ใส่เลย
แป๊บนึงนะคะ
small talk small ทึกใส่
ค่ะ ใส่แล้วค่ะ
เอาเลยสูดหายใจเข้าไป
เดี๋ยวค่ะหนูยังไม่ได้ยินเสียงลุง ฮัลโหล
ครับ
พอได้ยินแล้วค่ะ
เอาสูดเลยหายใจปื๊ด กลั้นถึง1 นาทีเลย นะทนไม่ไหวก็ออกมาตั้งหลักหายใจทีหนึ่ง ขยี้กระบอกตาได้เลย เอาขี้ตาหลุดหมดก็ยังได้ ผลมันจะเบาหัวเบาตัวและหายใจโล่ง เอามือขยี้ขมับ นะขมับที่เขาเรียกกันว่าต่อมพีเนียน ต่อมพีเนียนต่อมพีเนียนไม่ใช่เปล่าวะ pineal gland ยังไงเนี่ยประมาณนั้นนะครับ นั่นนะครับ กดขมับเหนือใบหูหลังใบหูท้ายทอย ก้มเงยแหงนใบหน้า มันจะเบาหัว ภูมิแพ้ภูมิเพ้อหนีหมดแหละ ไม่ต้องตอบ ดีขึ้นไหมเบาหัวเบาตัวหายใจโล่งไม่ต้องตอบ เอาละตอบได้เลยเชิญครับ
หัวโล่งเลยค่ะ ตาก็โล่งเลยค่ะ โล่งหมดเลยค่ะ
ต่อไปที่ได้ยินคำว่าภูมิแพ้ นะเอาทิ้งไว้ให้หมอซะคนให้มันพูด ให้มันไปอยู่คนนั้นกันแล้วกันนะ
สาธุ
โอเคไหมคิดอย่างนั้นเวลาคิด
ค่ะ
อยู่ๆมันก็จับใส่ให้เราก็เราไปหาเขาเนาะ โอเคเอาแค่นี้พอครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะคุณลุงสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมนั่นแหละ เอาละได้ผลกันไป เมื่อกี้อะไร ลบอะไรนะเมื่อกี้นี่ <laughs> ลุงก็ลืมไปแล้วมา ลบอดีตเลย ฟังกันดีนะครับเรื่องลบอดีตนะครับ มันจะลบยังไงลบอดีตเนี่ย ก็ต้องถามว่าอดีตคืออะไร คือเมื่อวานนี้ใช่ไหม อาทิตย์ที่แล้วใช่ไหม ปีที่ผ่านมาใช่ไหม5 ปี 10 ปีที่ผ่านมาใช่ไหม อดีตมันผ่านมาแล้วจะลบได้ยังไง ง่ายๆครับท่าน อดีตที่ผ่านมาทั้งหมดตั้งแต่เริ่มอ้อแอมาเนี่ย ถึงนาทีนี้ ถ้าหากว่าเราย้อนถอยหลังไปทั้งหมดคืออดีต มันจะไปลบอดีตได้ไง คำตอบสุดท้ายอย่าต่อรองนะ ลบการบันทึกในหัวนั่นนะครับ เห็นไหม ทำไมหัวต้องเบาทำไมผมต้องพูดเสมอว่าเบาหัวเบาตัวและหายใจโล่งไหม ทุกครั้งไปเลย มันเป็นแพทเทิร์นของมันครับท่าน นะฮะ เพราะฉะนั้นใครเจอกับลุงลุงจะพูดตรงนี้เสมอๆเพราะลุงจะรู้ว่ามันคืออะไร ขอให้ทำตามคำบอกเท่านั้นอย่างเมื่อกี้นี้อย่าง 2-3 คนแม้กระทั่งเด็ก ที่นู่นตากใบนั่นนะ เมื่อกี้เนี่ยครับ ก็ทำนองเดียวกันทั้งนั้นแหละครับ โอเคนะเพราะไอ้เจ้าความจำมันจำมาตลอดบันทึกหัวมาตลอดมันก็หนักหัวอึ้ง ทั้งหมดมัน ผมว่าหลุมดำในสมองมันเป็นตัวดูดเข้าไป ศูนย์กลางของสมองนั่นเป็นหลุมดำนะครับ ส่วนภาษาหมอภาษามดเขาจะว่างอะไรเรื่องของเขาลุงไม่เกี่ยว นะครับ ไอ้หลุมดำมันดูด พลานุภาพของพลังงานบริสุทธิ์เนี่ย มันจะไปล้างหลุมดำให้นั่นเอง หลุมดำในหัวในสมองน่ะมันหนักตึ้งอื้ออา นั่นแหละครับมันเป็นตัวจดจำอดีตทั้งหมด ไม่เพียงแต่อดีตที่เริ่มออแอมาถึงนาทีนี้นะ มันเป็นนามธรรม มันบันทึกเข้าไปหรือในหนึ่งบอกว่าพลังงานไม่บริสุทธิ์นั่นแหละอันเดียวกัน นะ ทีนี้เวลาผมช่วยก็ช่วยล้างหลุมดำ หรือ พลังงานบริสุทธิ์ที่อยู่ในตัวลุงหงอกมันเข้าไปแทนที่ พลังงานไม่บริสุทธิ์ของท่านขอแต่เพียงให้หายใจให้ได้ ขออย่างเดียวท่านเอง ในระหว่างที่ช่วยกันอยู่ตรงนี้ขอเท่าหายใจอย่างเดียว เพราะหายใจไม่มีใครช่วยได้อะ ต้องทำเอง อากาศเนี่ยต้องทำเองโอเคไหมครับ มีแค่นี้จริงๆครับท่านไม่มีอะไรมากไปกว่านี้เลยเรื่องสุขภาพมนุษย์โลกใบนี้เป็นความจริง ใช่แต่ต้องใช้ศักยภาพของลุงหงอกมันมีอยู่ในตัวโอเคไหมครับ แปลว่าหมายความว่าผูกขาดเลยตรงนี้ นะเพราะฉะนั้นเวลาลุงหงอกบอกว่าอากาศเป็นของลุงหงอกลุงหงอกของอากาศอย่าถือสาภาษาลุง เวลาเราบอกให้ดื่มน้ำเหมือนน้ำลุงหงอกอากาศลุงหงอก จบ ง่ายจะตายไป นะ ขอเพียงแค่เข้าใจ เป้าหมายก็คือทำให้ท่านที่อยู่ มีปัญหาเรื่องสุขภาพ เป้าหมายคือให้ท่านหายนั่นแหละ โอเคไหม เมื่อเวลาท่านหายแล้วถามว่าผมเรียกร้องเอาอะไรกันเนี่ย เห็นไหมครับ อยากจะรู้นัก ใช่ไม่ใช่ โอ้ยอยากจะช่วยถึงบอกว่าอยากจะให้รู้และเข้าใจและฟังท่านให้ทันภาษาลุงเนี่ย เท่านั้นแล้วท่านก็จะได้มีแต่ได้กับได้ ลุงหงอกก็มีแต่ให้กับให้แล้วใครทำไมเนี่ย ท่านก็มีแต่ได้กับได้อะ หนึ่งได้ฟัง สองลุงก็มีแต่ให้กับให้ให้อะไร ให้อะไร ให้สิ่งที่มีอยู่คือเล่าให้ฟังนั่นแหละ ให้คือเล่าให้ฟัง เล่าในสิ่งที่ลุงมีอยู่ให้ท่านฟังนั่นแหละ งงไหมครับ ท่านฟังก็คิดตาม และจะกลายเป็นคนมีแต่ได้กับได้ลุงก็มีแต่ให้กับให้อ่ะ แล้วผลต่อรับใครเป็นคนได้จริงๆก็คือตัวท่านนั่นแหละ ท่านอยู่หน้าจอนั่นนะเห็นไหม ใช่ไหมแล้วจะสงสัยไปทำไมทีเนี้ย นะ ถ้าสงสัยว่าลุงหงอกมีได้ไงอ่ะก็ตามมาให้ใกล้สิลุงหงอกกันนะมานั่งฟังบรรยายไปเรื่องมันราวรู้เรื่อง พูดเรื่องอะไรเงี้ยค่อยๆฟังไปที่บอกว่าค่อยๆฟังภาษาลุงมันเป็นภาษาใหม่ครับท่านนะครับต้องบอกตามตรงนะครับ สิ่งนี้แหละเป็นองค์ความรู้ใหม่ในศตวรรษที่21ลุงก็พูดจังคำพวกนี้ ว่าเรื่องของพลังงานพลังงานพลังงานบริสุทธิ์พลังงานบริสุทธิ์นะครับ